พี่เจนนั่งรถไปหาคนนั้นที่สุราษฎร์แล้วก็ให้อีกคนนึงมารับกลับอ่ะ แล้วแบบตอนที่ขับรถกลับก็คือแบบเออวันนี้สนุกไหมนู่นนี่นั่นแต่หนูนั่งคิดในใจยังจะโง่อยู่ได้
โถเอ็นดู
ตอนนั้นน่ารักนะคะในสมัยนั้นถ้าสมมติเรามองจากตอนนี้ไปตอนนั้นอ่ะก็ ไม่เท่าไหร่แต่ถ้าตอนนั้นน่ะน่ารัก ตอนนั้นน่ารัก
ตอนตอนเนี้ยไม่เท่าไหร่เนี่ยตอนเนี้ยไม่เท่าไหร่แต่ตอนนั้นน่ะน่ารักเออตอนนั้นมันน่ารักไง
อ๋อมีอำพี่เออ ตอนสมัยเรียนมหาลัยใช่ไหม
คุยเยอะคุยเยอะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งเราอยู่ด้วยตลอด
เออ
ตลอดเลยค่ะ
ทุกคนรู้จักทุกคน
แล้วเราเคยเรียกชื่อผิดบ้างไหมเพราะเราอยู่ด้วย
เคยค่ะเหมือนบางทีแบบหนูไม่รู้ว่าแกคุยโทรศัพท์กับใครตัวหลักหรือตัวรอง
นี่
โอ้โห
มี อ๋อมีตัวหลักแล้วมีตัวรองด้วยอ่า
มี มีตัวหลักตัวรองด้วย
ใช่
อ่า
เออ
แล้วหนูก็เลยแบบแล้วผีคนนั้นแกไม่ไปทำงานเนอะแต่กลับกลายเป็นว่าคนที่แกคุยอยู่เขาไม่ได้ทำงานเขาไม่ได้เป็นคนที่ทำงาน
อืม
อ่า
แล้วกลายเป็นว่า หนูพูดชื่อไปแล้ว
โอ้โห แล้วไงอ่ะ
แล้วตอนนั้นพี่เกณฑ์ก็เกม
<laughs> ก็เกมเลย
เกมเลย
ใช่
ก็เกมผู้ชายรู้เลย
เกมก็คือจบเลย
รู้เลยแต่ว่าพี่เจนก็ยังหาข้อแก้ตัวได้
รู้เลย
ลี
เออ
ไม่ต้องพูด
แก้ว่าอะไรตอนนั้นเขาแก้ตัวว่าไง
แล้วก็บอกว่า น้องมันพูดชื่อเอ่อคนที่มันชอบที่โรงเรียนแกล้งแกล้งน้องมันแกล้งอะไรแบบนี้
ใช
อ๋อ
แต่จ่ริงๆแล้วอ่ะเป็นเรื่องจริง
ใช่
ครับ
ใช่ใช่ลิลลี่ใช่ใช่ใช่
แล้วแล้วคือสับรางเก่งแต่มันก็ต้องมีบ้างละวะที่เขาเรียกรถไฟชนกันมีไหมลูก
ก็มีค่ะเหมือนบางทีแบบคนเนี้ยพาไปห้างแต่ดันไปเจอคนที่คุยด้วยอยู่ที่ห้างเหมือนกัน
เออ
เธอจำได้เหรอ
ตอนนั้นเราต้องเด็กมากฮะ
ใช่ค่ะเด็กมาก
เด็กจำมาก
อ่าแล้วเป็นไงแล้วพี่เราทำไง
ก็พยายามหลบค่ะ
หลบแล้วก็ให้เขาเป็นแฟนลิลลี่ไปวันนั้นอ่ะก็ให้ไปควงลิลลี่แบบว่าเดินใกล้ๆแล้วก็แกล้งเดินไปทักแล้วก็บอกเฮ้ยเธอไหนไลน์บอกเราว่าไม่ได้มานี่เรามากับน้องกับแฟนน้องเดี๋ยวเราไปดูหนังกับน้องก่อนนะบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวไลน์ไป
เออแล้วทำแบบว่า กอดคอหนู
โอ้โห
แล้วตอนนั้นมันกี่ขวบ
โอ้ยตอนนั้นก็มต้นไหมปหกปห้าค่ะก็จำ
เออ
โถ
ได้
แล้วน้องตัวเล็กนะ
ปหกแล้วมีแฟนซะแล้ว
ใช่แล้วก็คงคิดในใจแหละ
เออฮะ
ว่าอืมที่ตอน
ก็คงคิดเออ
มันก็ต้องไหลไปก่อนอะไรอย่างนี้มันไม่ได้พี่ดีไม่เขาไม่มาทักทายเซฮายกัน
อันนั้นด้วยนะ
อะไรอีก
อะไรเล่าเลยลูกเล่าเลย
ที่ ที่พี่เจนนั่งรถไปหาคนนั้นที่สุราษฎร์แล้วก็ให้อีกคนนึงมารับกลับอ่ะ
โอ้ยเจนนี่เดี๋ยวจะไปไหน
เอาแล้ว เอาแล้วไปไหน
นั่งก่อนจะไปไอ้
ไปไหนกลับมาก่อน
นั่ง
เดี๋ยวนะนั่งรถไปหาคนคนหนึ่งที่สุราษฎร์
เอาจริงๆนะเขายังไม่รู้เลยนะ
อ่า
วันนั้นโอ้โหนี่เขาคงรู้ในรายการนี้แหละ
แล้วแล้วทีนี้ตอนนั้นอ่ะกะว่าจะไม่กลับดึกแต่ว่าดันไปดูพี่คนนั้นอ่ะแบบเอ่อร้องพงร้องเพลง
โอ้โห
เงี้ย
เขารู้เลยทีเนี้ย
เออแล้วทีนี้ก็มันดึกดึกจนมาบขสไม่ได้
เออ
เออ
ไม่มีรถกลับบ้านแกก็เลยโทรหาอีกคนนึงฮัลโหลมารับกลับหน่อยพอดีมาหาเพื่อนที่สุราษฎร์มาทำงานด้วยกันแต่ว่าไม่มีรถกลับ
ไม่มีรถ
แล้วอีกคนก็มารับจริงๆนะคะ
โหที่สุด
แล้วพี่
แล้วหนูนั่งเอ็นดูคนที่มารับอะแบบมารับทำไมวะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคำว่าเอ็นดูเนี่ยปกติจะใช้กับผู้ใหญ่ที่เขาเอ็นดูเด็ก
อันนี้เอ็นดูคนขับ
นี่เราเอ็นดูผู้ใหญ่คนขับเลย
ใช่ แล้วแบบตอนที่ขับรถกลับก็คือแบบเออวันนี้สนุกไหมนู่นนี่นั่นแต่หนูนั่งคิดในใจยังจะโง่อยู่ได้
โอ้เอ็นดู
แม่หนูดูหน้าลิลลี่ในกระจกอะมันค้อนหนักมากแบบ <coughs> อะไรอย่างเงี้ย
เออ เอ อ นี่หมายความว่าจริงๆลิลลี่ก็ได้เห็นหมดเลยนะว่า
ทุกคนไปหมดทุก
หนูเห็นหมดเลย
ถึงเวลาของเราแล้วเราไปใช้ได้หมดเลยนะเนี่ยร้อยเล่มเกวียนต่างๆ
คน ใช้เลยพี่เดี๋ยวอย่าอย่าถึงคิวหนู
เออ
ไม่ได้ทำน้อง